สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับก็วันนี้จะมาให้ทีเด็ดมวยกันเป็นทีเด็ดเต็มตีนนี่แหละครับก็คัดมาเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารายการเนี่ยเป็นวันพุธนะวันพุธที่7นะครับก็เป็นของทางกลุ่มพลังใหม่เขานะครับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็ถือว่าจัดไว้ได้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปนะครับเรื่องของดูมวยทีเด็ดกันในวันนี้นะครับใครที่อยากที่จะไปต่อยอดนะผมแนะนำเลยนะครับ add ไลน์ไปได้นะครับที่พักยกนะครับพิมพ์ตัว A at sign ข้างหน้าตัว P ตัว Y 222U นะครับย้ำอีกทีนะครับ A at sign ข้างหน้าตัว P ตัว Y 222U นะครับซึ่ง ID Line เดียวกันเนี่ยสามารถไปลุ้นกิจกรรมฟุตบอลโลกได้ตอนนี้ก็ได้8ทีมสุดท้ายเรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันไปเชียร์กันนะครับตอนนี้เนี่ยกิจกรรมฟุตบอลโลกเนี่ยกำลังแจก iPhone กันด้วยไปติดตามนะครับมาลุยกันนะครับวันนี้เนี่ยถือว่ามวยก็ถือว่าโอเคแต่แล้วก็คัดมาให้นะครับถือว่ามีสูสีหลายต่อหลายคู่เหมือนกันนะครับแต่หลายคนบอกว่ารายการนี้เนี่ยมวยต่อเข้าตลอดนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อาจจะไม่เสมอไปแต่พวกต่อแพงๆเนี่ยยังไงก็ยังน่าสนใจอยู่แต่วันนี้ผมคัดเอาที่มันสูสีแล้วกันนะครับคู่แรกเลยนะครับเปิดหัวรายแรกเป็นคู่แรกเลยนะครับทางด้านเพชรทวีศักดิ์นะครับสอหมื่นสายยิมนะครับเจอกับทางด้านเจ้าลูฟี่ตองพัทลุงนะครับ116ปอนด์เท่ากันนะครับทางด้านเจ้าเพชรทวีศักดิ์เนี่ยมา 117.5 ลด 1.5 ส่วนทางด้านลูฟี่เนี่ยนะครับมา 118 ก็ลดเป็น2ปอนด์นะครับโดยที่นะครับรูปร่างเนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะครับสำหรับคู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับไปดูกันหน่อยนะครับพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้เป็นอย่างไรนะครับทางด้านในเจ้า ลูฟี่นะครับเพชรทวีศักดิ์ก่อนนะครับหรือว่าเจ้าไกรทองตอสุมานินตัวเดียวกันเนี่ยแหละนะครับมวยจากนครสวรรค์นะครับแล้วก็เป็นประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะช่วงหลังชนะมาตลอดนะครับชนะลาฟี่นะครับชนะเพชรช่องจอมนะครับแล้วก็ชนะทางด้านในเจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะครับชนะน็อกมาด้วยส่วนนั้นลูฟี่นะครับก็คู่นี้ผมบอกว่าสายต่ำมีโอกาสทำงานนะครับลูฟี่เนี่ยนะครับเป็นประเภทมวยเข่ามวยจากนครพนมนะครับมวยเข่าล็อกรัดมาตีดีนะครับทรงมันจะดูมั่วๆหน่อยนะครับทรงอาจจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยสวยงามนะครับฟอร์มหลังมีชนะน็อกก็จะเลิศฤทธิ์นะครับแพ้คะแนนช่วยชาติแล้วก็ชนะน็อกเอเลี่ยนเพชรเกษมมานะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าแหมคู่เนี้ยมันสายต่ำทำงานแน่นะครับชอบไปที่ลูฟี่แล้วก็กดต่ำเพิ่มไปด้วยนะครับมาถึงรายที่2นะครับเป็นคู่รองของรายการเลยแล้วกันนะครับทางด้านเจ้า ออกิเนียนนะครับคู่แรกเนี่ยเลทเปิดเพชรทวีศักดิ์ต่อ 5-4 นะออกรองไปส่วนคู่ที่รายที่2เนี่ยนะครับเป็นคู่ที่3นะครับออกิเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับเพชรศิริชัยเด็ดเพชรสีทอง135ปอนด์เท่ากันนะครับทางด้านออกิเนียนเนี่ยมา 135.2 ลด .2 ส่วนเพชรศิริชัยนะครับ 135.9 ลดจุด9นะครับโดยที่เรทเปิดคู่นี้เนี่ยอยู่ที่เสมอเพชรศิริชัยนะครับเสมอเพชรศิริชัยนะครับช่วงหลังฟอร์มผีเน่าลงผุทั้งคู่นะครับออกิเนียนเนี่ยนะครับมวยจากสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่ายูเครนเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะครับก็มีแพ้คะแนนบัวเขียวแพ้คะแนนพฤหัสน้อยนะครับส่วนทางด้านเพชรศิริชัยนะครับก็ความเป็นมวยเหนือกว่าแหละนะครับแต่ช่วงหลังก็แพ้จอมโหดนัดชิงมวยรอบนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็แพ้แบบปริศนาด้วยนะครับแพ้น็อกกับทางด้านโอท็อปเอ็นดี้มวยไทยชนิดที่โดนไม่หนักอ่ะแล้วหล่นอ่ะนะครับแต่ความเป็นมวยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับออกิเนียนเนี่ยผมดูมาเจอมวยอย่างเพชรศิริชัยเนี่ยมันก็ยังห่างอยู่นะเกรดมวยมันยังห่างกันอยู่ชอบไปที่เพชรศิริชัยแล้วกันนะครับเชื่อว่าน่าจะแจ้งเกิดได้ก่อนนะครับ ส่วนคู่เอกนำรายการนะครับเป็นรายที่3ที่คัดกันมานะครับระหว่างทางด้านในเจ้า หยกขาวนะครับ <coughs> ขออภัยยอดชัยนะครับหยกขาวแสนชัยยิมเจอกับทางด้านในเจ้า2ฝั่งของ FA Group นะ133 ปอนด์เท่ากันทางด้านยอดชัยเนี่ยมา 133.2 ลดจุด2ส่วน2ฝั่งโขงเนี่ย 133.3 ลดจุด3นะครับใกล้เคียงกันมากๆนะครับเลทเปิดอยู่ที่ยอดชัยต่อ 11-8 นะครับคู่นี้ ผมชอบไปที่ยอดชัยมากกว่านะครับจังหวะฝีมือรุ่นพี่นะครับครบเครื่องนะครับหนักแรงทุกลูกช่วงหลังเนี่ยชนะมาตลอดเลยนะครับชนะมารวดนะครับล่าสุดชนะเมาคีมาได้ส่วนทางด้าน2ฝั่งของ FA Group นะครับซ้อม FA Group นี่แหละนะครับเป็นประเภทมวยเข่านะครับเตะหนักวงในปามรัดฟัตตีดีนะครับเคยจะดีอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ช่วงหลังนี่แพ้มารวดแพ้แม้กระทั่งบัวเขียวอะนะครับก็เลยชอบไปที่ยอดชัยเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับว่าผมชอบใครบ้างนะครับชอบไปที่ลูฟี่ออกรองไปคู่ที่กดต่ำไปด้วยแล้วก็รายที่2ไปที่ทางด้านในเจ้าเพชรศรีชัยรายที่3ออกไปที่ทางด้านในเจ้ายอดชัยนี่คือทีเด็ดเต็มตีนของผมแชมเปี้ยนที่เอามาฝากกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับมีแบบนี้ทุกวันเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ